ถวายพระพรชัยให้พระจอมไทยทรงพระเจริญ พ่อหลวงของเราชาวเขาเขาเอ่ยเรียกขานพระองค์พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อพันธุ์พืชไร่ซื้อพันธุ์สัตว์ให้ชาวเขาชาวดง เลิกตัดป่าทางพง มาทำอาชีพใหม่ เราชาวเกษตรซึ่งแล้วทั้งสิ้นพระเจ้าแผ่นดินของเราก็ชาวนาไร
คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังนะคะในชั่วโมงที่2ของเราค่ะเดี๋ยวขอช่างเทคนิคเข้าไปห้องด้านในนิดนึงนะคะรู้สึกว่าจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะเรามีนัดพูดคุยกันกับทางชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลตรังด้วยนะคะซึ่งณวันนี้นะคะเขาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปั่นแบ่งปันโลหิตช่วยชีวิตคนตรังขึ้นนะคะในวันอังคารที่ 25 ตุลาคม 2559 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยไปคุยกับคุณ วีรศักดิ์ขันตีนะคะประชาสัมพันธ์ชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังและอีกหนึ่งท่านค่ะคุณบุญจริงฤทธิ์โสมนะคะหัวหน้างานธนาคารเลือดโรงพยาบาลตรังสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะเราต้องมาเริ่มกันที่เรื่องของงานดีๆแบ่งปันโลหิตช่วยชีวิตคนตรังกันก่อนดีกว่าในส่วนของชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังวันนี้มาทำความรู้จักกับทางชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังกันนิดนึงเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาสิคะว่าเรามารวมตัวกันได้อย่างไรแล้วก็กิจกรรมดีๆที่เราได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
ครับ สวัสดีครับ คือชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังนี่นะครับ ความจริงแล้วมันมีอยู่ก่อนแล้วระยะหนึ่ง ทีนี้ขาดการดำเนินงานอยู่พักใหญ่
ค่ะ
ทีนี้ก็ทางกลุ่มของการปั่นจักรยานอยู่ 4-5 กลุ่ม ก็มาคิดกันว่า เราจะจัดตั้งชมรมใหม่ขึ้นมาดีไหม แล้วก็เพื่อประโยชน์เกี่ยวกับส่วนรวม ทีนี้ก็
ค่ะ
คิดไปคิดมาก็มาดูกันว่าเราอยู่ในเขตเทศบาลนครตรังเรามาตั้งชมรมของเทศบาลนครตรังดีไหมพอไปสืบประวัติดูก็มันมีชมรมอยู่ก่อนแล้วหน้านี้ทีนี้ก็ต้องยกเลิกชมรมเก่าออกแล้วก็ตั้งชมรมใหม่โดยมีผู้ดำเนินงานใหม่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทางชมรมก็มีท่านประธาน มานิตวงศ์สุ
ลีรัตน์
รีรัตน์นะครับ
ค่ะ
เป็นประธานชมรมนะครับทีนี้ส่วนผมเป็นประชาสัมพันธ์ชมรม
ค่ะ
ปกติแล้วก็ถ่ายรูปลงชมรมจักรยานจังหวัดตรังอยู่บ่อยทีนี้ก็มาเป็นประชาสัมพันธ์ของกลุ่มนี้ที่กิจกรรมที่เรา
ค่ะ
คิดไว้ในปีหน้านี้นะฮะปี
ค่ะ
60 นี้ก็มี งานแรกก็คือวันเด็กแห่งชาติ
ค่ะ
ครับเราก็จัดกิจกรรมกับชมรมจักรยานจังหวัดตรังอยู่แล้วโดยปกติ
อืม
ทีนี้พอเรามีชมรมของเราเองในลักษณะของ กลุ่มของเทศบาล
ค่ะ
แล้วก็เทศบาลนครตรังก็เป็นเจ้าภาพหลักของงานวันเด็กด้วย
อืมค่ะ
ทีนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าทางชมรมเราก็จะเข้าไปร่วม กิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ
อ๋อ กับทางเทศบาลนครตรัง
กับเทศบาลนครตรังกับชมรมจักรยานตรัง
อืม ค่ะ
ที่ปกติเขาก็ทำอยู่แล้วทีนี้ก็กิจกรรมที่2ก็
ค่ะ ก็ ค่ะ
เกี่ยวกับคาเฟ่เดย์แล้วครับ
อืมค่ะ
วันลดการใช้รถส่วนตัว
ค่ะ
ให้มาใช้รถสาธารณะหรือว่ามาปั่นจักรยานหรือว่ากิจกรรมอื่นๆที่ช่วยกันลดน้ำมันลด ภาวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กิจกรรมที่3หลักๆก็
อืม
ของปีหน้าที่จะทำก็คือ
ค่ะ
การจัดการแข่งขันปั่นแรลลี่ ของสมาชิกของกลุ่ม ชุมชนในเขตเทศบาลนครตรัง
ค่ะ โอ้มีตั้งหลายชุมชนแน่
ครับครับ
นะคะก็เป็นปั่นแรลลี่คล้ายๆกับแข่งรถยนต์เหมือนกันเนาะหาอาทรง
ครับ
RC กันเรียบร้อยโอ้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนี่ก็เป็นแผนงานหลักๆในปี
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ ใช่ครับ
2560 ก่อนแต่จริงๆแล้วมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยมาเยอะมากเลยเนาะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าเห็นเวลามีกิจกรรมปั่นจักรยานของแต่ละอำเภอก็เห็นทางชมรมก็ไปร่วมกับเขามาโดยตลอด
ใช่ครับ
ค่ะนะคะนั่นก็เป็นเรื่องของชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังนะคะใครที่อยู่ในเขตเทศบาลนครตรังยังไม่ได้เป็นสมาชิกชมรมและคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่ปั่นจักรยานอยู่ก็สนใจอยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกทำไงคะ
ถ้าวันที่25นี้นะครับทางชมรมก็จะไปตั้งโต๊ะรับสมัครสมาชิก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับก็ ปีละ100 บาทค่าสมาชิกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะใครที่สนใจก็เดี๋ยววันที่ 25 ตุลาคม
ครับผม
นะคะเวลาเขาลงทะเบียนปั่นแบ่งปันโลหิตช่วยชีวิตคนตรังนี่ก็ไปสมัครเป็นสมาชิกชมรมได้เลย
ได้ครับ
จะได้มามีกิจกรรมดีๆที่จะได้ทำร่วมกันด้วย
ครับผม
นะคะคราวนี้มาถึงงานสำคัญของเราที่เราร่วมกับโรงพยาบาลตรังแล้วก็เหล่ากาชาดจังหวัดตรังปั่นแบ่งปันโลหิตช่วยชีวิตคนตรังกิจกรรมนี้เกิดขึ้นในวันอังคารที่ 25 ตุลาคมรายละเอียดเป็นยังไงเส้นทางไปทางไหนอย่างไรกันบ้างมีคนสมัครเข้ามาร่วมตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้คร่าวๆก็ประมาณครึ่งร้อยแล้วล่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้วันลงทะเบียนจริงๆก็ มีแจ้งมาว่าจะมาลงทะเบียนหน้างานอีกส่วนหนึ่งทีนี้เส้นทางปั่นเราก็จะเริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่
หน้างานค่ะ
6:30 น.จนถึง 8 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะเริ่มปั่นในเวลา 8:30 น.ออกจากสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวานะครับไปทางแยก โรงเรียนพรสิริกุล
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงตรงตลาดเซ็นเตอร์พอยต์
อืมค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปทางหน้าศาลากลางหลังเก่าลงไป ถนนราชดำเนินผ่าน ไปถึงแยก ท่ากลางตรงนั้นเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปตรงถึงแยกธรรมรินทร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายทีนะครับขึ้นมาทางหอนาฬิกา
ค่ะ
ก็ตรงไปแยกพรสิริกุลตรงไปทางหน้าห้างสิริบัน
ค่ะ ค่ะ
ถึงแยกกศน.แล้วก็เลี้ยวขวา
ค่ะ
ครับแล้วไปถึงแยกโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ ก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปถึงแยก
อืม
รักจันทร์
ค่ะ
เราก็จะเลี้ยวขวาไปทางถนนรักจันทร์
ค่ะ
จนไปถึงตรงนั้นเรียกอะไร3แยก4แยกกองทุนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงเข้าไปที่โรงพยาบาลตรังเลยครับ
อืมค่ะนะคะก็เป็นเส้นทางนะคะสำหรับการปั่นจักรยานในครั้งนี้ปั่นแบ่งปันโลหิตช่วยชีวิตคนตรังเราได้ วัดระยะทางหรือยังคะว่าสักประมาณกี่กิโลได้
ยังเลยครับเมื่อ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนเส้นทางจากเส้นทางเดิมที่เราจะไม่ไปวนรอบตลาดทีนี้ทางผอ.โรงพยาบาลก็มีความคิดว่าเราน่าจะประชาสัมพันธ์รอบเขตเทศบาลนครตรัง
อืมค่ะ
เลยก็มาคุยเมื่อวานว่าเนี่ยเราจะเปลี่ยนเส้นทางเดี๋ยว
อ๋อ
วันพรุ่งนี้เราจะมีการประชุมอีกทีแล้วก็จะกำหนดเส้นทางว่าระยะทางเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อืม อาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นอกจากจะสมัครณวันนี้ที่ชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังกับคุณวีรศักดิ์ขันตีได้แล้วนะคะก็ยังสามารถไปลงทะเบียนหน้างานวันอังคารที่25ตุลาคมได้อีกด้วย
ครับ ครับการสมัครนี่สมัครผ่านหน้า Facebook นะครับ
หน้า Facebook ได้เลย
ครับของชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังครับ
ค่ะนะคะใครที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามนะคะที่ 084-627-9939 นะคะเบอร์นี้นะคะหรือว่าเข้าไปใน
ครับ
Facebook ของชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังกันก็ได้นะคะคราวนี้ในกิจกรรมนี้เขียนไว้ว่าปั่นแบ่งปันโลหิตช่วยชีวิตคนตรังต้องถามทางธนาคารเลือดแล้วล่ะค่ะว่าในส่วนของคนที่จะปั่นจักรยานหรือว่าคนที่อาจจะไม่ปั่นก็ได้แต่สนใจไปร่วมแบ่งปันโลหิตกันวันนั้นจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นผมก็ขอเรียนว่าจุดประสงค์ของการปั่นแบ่งปันโลหิตครั้งนี้ก็คือ เพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้บุคคลทั่วไปหรือผู้ที่ใช้จักรยานได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ ผู้ป่วยที่รอโลหิตอยู่ที่โรงพยาบาลตรังนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลเบื้องต้นในการบริจาคโลหิตนะครับต้องมีอายุ17ถึง70 ปี สำหรับคนที่ไม่เคยบริจาค เพิ่งบริจาคครั้งแรกอายุไม่เกิน55ปีนะครับแล้วก็มีน้ำหนักไม่เกิน45กิโลกรัม
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวส่วน การคัดกรองว่าจะบริจาคโลหิตได้หรือไม่จะมีเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลในวันนั้นทำการตรวจคัดกรองอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะนะคะซึ่งณวันนั้นเราก็จะได้รู้เลยนอกเหนือจากว่าเรามีร่างกายที่แข็งแรงไหมความเข้มข้นของเลือดเรามีมากเพียงพอที่จะไปบริจาคให้คนอื่นหรือเปล่า
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
แถมยังรู้ว่ากรุ๊ปเลือดเรากรุ๊ปไหนด้วย
ใช่ครับผมครับ
นะคะวันนั้นต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะไม่ให้แบบเลือดลอยหรือไปแล้วก็ผิดหวังกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับปกติคนที่จะไปบริจาคเลือดมักจะมีความเข้าใจว่าต้องงดอาหารก่อนไปบริจาคเลือด
อาค่ะ
ครับซึ่งความเป็นจริงต้องทานอาหารก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องทานอาหารแล้วก็ วันที่เราปั่นจักรยานนี่จะมีชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังเตรียมอาหารว่างช่วงเช้าไว้ให้เราทานเรียบร้อยก่อนที่จะปั่นขบวนไปที่โรงพยาบาลตรังนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วพอไปถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตรวจวัดความดัน ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจเบื้องต้น
ค่ะ
ว่าท่านสามารถจะบริจาคโลหิตวันนั้นได้ไหมครับ
อืมอย่านอนดึกด้วยนะคะวันนั้นอืม
ครับ นะครับไม่นอนดึกแล้วก็ไม่ คนที่ทานยาประจำก็ควรจะ
งด
งดเว้นครับครับ
ค่ะ ค่ะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อย่า
ครับ
hangover ไปนะ <laughs> นะคะคือนี่แสดงว่ามีคุณผู้ฟังถามดิฉันมาพอดิฉันเล่าข่าวเรื่องของการปั่นแบ่งปันโลหิตเขาบอกว่าอ้าวแล้วไปปั่นจักรยานแล้วไปบริจาคเลือดจะไหวเหรออะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับครับขอบคุณครับ ครับครับ ครับ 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 อ่า
คือจริงๆแล้วเขาเข้าใจผิด
ครับ ครับ
คือเขาเข้าใจว่างดอาหารและน้ำเขาบอกว่ากว่าจะปั่นไปถึงโรงพยาบาลตรังคงจะเป็นลมก่อนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะคะตกลงคือต้องทานอาหารไปให้เรียบร้อย
ใช่ครับผมครับ ครับครับ ครับ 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 ทานอาหารเรียบร้อยครับแล้วเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็จะมีอาหารว่างเล็กๆน้อยๆซึ่ง
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราได้ สปอนเซอร์จากยาคูเขาก็เตรียมยาคูไว้ให้ท่านทานแล้วก็เราจะมีบริษัทห้างร้านอะไรที่เขาสนับสนุนก็จะเป็นอาหารว่างให้เราทานก่อนที่เราจะบริจาคโลหิตนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะณวันนี้ต้องถามถึงสถานการณ์ของทางธนาคารเลือดโรงพยาบาลตรังก่อนว่าเรามีโลหิตสำรองเอาไว้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรความ
ครับปกติ ถ้าในงบปีงบประมาณทั้งปีเลย โรงพยาบาลตรังจะมีความจำเป็นต้องการใช้โลหิตประมาณ 15,000 ยูนิตแต่ของเรานี่แต่ละปีเราจะได้รับการบริจาคโลหิต จากทั้งออกหน่วยรับบริจาคโลหิตและที่โรงพยาบาลประมาณ 12,000 ยูนิต
ค่ะ
ทำให้เรายังขาดโลหิตอีกประมาณ 3,000 ยูนิตเพื่อจะใช้ให้ผู้ป่วย
ค่ะ
เราก็จำเป็นต้องขอสนับสนุนจากโรงพยาบาลใกล้เคียงหรือ ทางสภากาชาดไทยซึ่ง ตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้ว่า ประชากรของประเทศเราสมควรบริจาคโลหิต 3% ในจังหวัดตรังมีประชากร 600,000 กว่าคนเราต้องมีการบริจาคโลหิตอย่างน้อย 18,000 ยูนิตถึงจะพอใช้
ค่ะ
สำหรับประชากรในจังหวัดตรังนะครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ครับ
เราต้องนึกค่ะคุณผู้ฟังถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเราความต้องการโลหิตมีสูงมากเนี่ยเราจะเอาจากที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังก็เลยได้มาร่วมกับทางโรงพยาบาลตรังแล้วก็เหล่ากาชาดจังหวัดตรังจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือต้องเป็นชมรม สมาชิกในชมรมก่อน เพราะเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคุณวีรศักดิ์
ครับ ความจริงแล้ว
<chuckles>
บุคคลทั่วไปก็ได้นะครับค้รับถ้าวันนั้นถ้าท่านไม่พร้อมที่จะปั่นเหมือนสมาชิกของชมรมจักรยานจังหวัดตรังอย่างเนี้ยเรามีอยู่ทุกอำเภอ
ก็ได ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บางท่าน บางท่านก็อาจจะทำงานในวันอังคารมันเป็นว่ามันไม่ใช่เป็นวันหยุด
ค่ะ วันทำงานใช
วันทำงานที่นี้ท่านไม่สะดวกที่จะแต่งชุดนักปั่นหรือมาปั่นถ้าท่านมีเวลา นิดหน่อยหรือว่าพอมีเวลาสักครึ่งวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เชิญชวนให้มาร่วมกัน
แวะมาบริจาคได
บริจาคไม่ต้องปั่นก็ได้
้ ค่ะ
อย่างนี้ครับ
นะคะมีทางเลือกให้ด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ววันอังคารก็เป็นวันเปิดทำการหลังจากหยุดชดเชยวันปิยมหาราชมาใช่ไหมคุณอาจจะลางานไม่ได้หรืออะไรไม่ได้แต่แวะมาที่ธนาคารเลือดได้
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ธนาคารเลือดให้บริการยังไงคะ
ธนาคารเลือดโรงพยาบาลตรังนะครับจะรับบริจาคโลหิตทุกวันไม่มีวันหยุด
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องใช้โลหิตตลอดเวลา
ค่ะ
เราจะรับบริจาคตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 2 ทุ่มทุกวันครับ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ตึกอำนวยการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถไปบริจาคโลหิตได้จนถึง 2 ทุ่มทุกวันเราไม่มีวันหยุดนะครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเช้าก่อนไปทำงานหรือว่าเย็นหลังเลิกงานหรือจะเป็นตอนเที่ยงก็ไปได้
ครับครับ ครับ ได้ครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเราก็ไม่หยุด
นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดนะคะถึง 2ทุ่มทุกวันชั้น 2ตึกอำนวยการโรงพยาบาลตรัง
ครับครับผมครับครับ ครับผม
นะคะกับในส่วนของธนาคารเลือดณวันนี้กรุ๊ปไหนที่เป็นที่ต้องการเยอะที่สุด
ครับ ปกติตามอัตราส่วนของประชากรนะครับกรุ๊ป O จะเยอะที่สุด
ค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อมี ประชากรกรุ๊ป O สักร้อยละประมาณ40ก็จะมีผู้ป่วยเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ครับและปัญหาของคนกรุ๊ป O คือถ้าเกิดว่าเขาขาดเลือดขึ้นมาไม่มีกรุ๊ป O นี่เราไม่สามารถหากรุ๊ปอะไรมาให้ได้แทนได้ครับแต่ขณะเดียวกันกรุ๊ป
อืมค่ะ
AB ซึ่งมีน้อยไม่ถึง 10% ของประชากร
ค่ะ
แต่ผู้ป่วยก็น้อยเหมือนกันครับก็ถ้าพูดในการหาเลือด ทุกกรุ๊ปมีความสำคัญเท่ากันหมดแต่ว่าช่วงนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยจะเป็นกรุ๊ปอะไรถ้าเกิดบังเอิญมาตรงกันเยอะๆเราก็จะไม่มีเลือดในกรุ๊ปที่
ค่ะ กรุ๊ปไหนมาก
จะนำไปให้เขาครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากว่า ในการบริจาคโลหิตปัจจุบันนี้ต้องมีการตรวจคัดกรองโลหิต
ค่ะ
ไม่ให้มีเชื้อโรคไม่ให้มีคุณสมบัติที่ไม่ต้องการไปสู่ผู้ป่วย
ค่ะ อืม
บางคนเข้าใจว่าถ้าเราไม่สบายแล้วเราค่อยไป หาคนไปบริจาคเพื่อจะรับโลหิตมันต้องใช้เวลาประมาณ2วันถึงจะได้รับโลหิตนั้นครับ
ค่ะ อืม
โลหิตสำรองจึงมีความจำเป็นว่า
ค่ะ
เราต้องมีปริมาณโลหิตสำรองให้เพียงพอถ้าคุณเข้าโรงพยาบาลปุ๊บสามารถเอาเลือดที่ผ่านการตรวจคัดกรองแล้วมาให้ได้ครับ
อืมค่ะนะคะเพราะฉะนั้นความสำคัญและก็ความจำเป็นของโลหิตสำรองนะคะก็จะตอบโจทย์ได้เยอะมากเลยทีเดียวบางครั้งเราอาจจะไม่รู้สึกถ้าเราไม่เป็นผู้ป่วยหรือญาติเราไม่เป็นผู้ป่วยแต่วันหนึ่งที่เราหรือคนใกล้ชิดของเรากลายเป็นผู้ป่วยแล้วก็ต้องการโลหิตตรงนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะเราจะได้เห็นความสำคัญของการที่ทางธนาคารเลือดจะต้องเก็บโลหิตสำรองเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยนะคะทีนี้ในส่วนของเกล็ดเลือดล่ะคะเกล็ดเลือดนี้บริจาคได้ถี่กว่าเลือด
ใช่ครับผม ครับครับ เกล็ดเลือดนี่บริจาคได้ถี่ครับก็ ส่วนมากมาตรฐานในประเทศไทยจะกำหนดที่1เดือนแต่ถ้ามาตรฐานของวงการแพทย์วงการอนามัยโลกจริงๆ
ค่ะ
เขาให้มีมาตรฐานว่าเดือนหนึ่งไม่เกิน4ครั้ง
อืม
แล้วก็ปีหนึ่งไม่เกิน24ครั้ง
ค่ะ
ครับแต่ว่าข้อจำกัดของเกล็ดเลือดคือบริจาคแล้วเก็บไว้ได้แค่5วัน
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าผู้บริจาคแล้วไม่มีผู้ป่วยที่จะใช้โลหิตในช่วงนั้นเราก็จำเป็นต้องเอาทิ้งไป
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันจะหมดอายุการทำงาน5วันครับมันก็จะเป็นปัญหาของเกล็ดเลือด
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเอาไว้เวลาที่มีกรณีหรือว่ามีเคสพิเศษที่ต้องการเกล็ดเลือดก็ลองติดตามข่าวสารดูแล้วก็ค่อยไปบริจาคกันเพราะว่าในส่วนของเกล็ดเลือดเก็บไว้นานเหมือนโลหิตไม่ได้ได้แค่5วัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับ ใช่ครับ ครับ ครับแล้วก็จะมีสำรองอยู่ตลอดนะครับแต่ในปริมาณไม่มากถ้าเกิดว่ามี
อืม ค่ะ
หมอมี แนวทางที่จะใช้เลือดต่อเนื่องเราก็สามารถตามมาบริจาคเกล็ดเลือดได้โดยทันท่วงทีครับ
อืมค่ะทีนี้ขอถามนอกเรื่องนิดหนึ่งก็คือหลายคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลหิตมากแล้วดิฉันเองก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็เลยไม่สามารถตอบเขาได้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไปบริจาคโลหิตมีโรคประจำตัวอย่างไขมันในเลือด
ครับ ครับ
สูงอะไรประมาณเนี้ยไปบริจาคเลือดแล้วเรารับเลือดเขามาเนี่ยเราจะเป็นไขมันในเลือดสูงไหม <chuckles>
ครับ ครับ ครับจริงจริงๆเรื่องไขมันเรื่องเบาหวานเรื่องอะไรนี่ไม่มันไม่มีผลครับเพราะว่าร่างกายของคนแต่ละคนก็จะมีระบบการทำงานที่แตกต่างกันถ้าเกิดสมมติเขารับเลือดที่มีปริมาณไขมันสูงเข้าไปร่างกายเขาสามารถขับออกมาได้โดยปกติอยู่แล้วครับแต่ส่วนที่เขากำหนดเป็นมาตรฐานตอนนี้คือจะเป็นเชื้อประเภทไวรัส
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม
ที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ครับตอนนี้หลักๆก็คือตรวจอยู่4ชนิดจะเป็นไวรัส
ค่ะ
B ไวรัส C แล้วก็ซิฟิลิสแล้วก็เอดส์ พวกนี้คือถ้าเกิดว่าเราเอาเลือดมาแล้วเข้าไปสู่ร่างกายอีกคนหนึ่งเขาสามารถ รับเชื้อนั้นไปตลอดแล้วก็ไม่สามารถรักษาหายได้
ค่ะ
ครับแต่ไอประเภทสารประกอบต่างๆที่อยู่ในเลือดเนี่ยร่างกายของแต่ละคนถ้าเกิดเขาไม่ต้องการเขาก็สามารถขับออกทางการขับถ่ายต่างๆได้ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะในเรื่องของการบริจาคโลหิตเนี่ยนะคะเขาก็มีการคัดกรองอะไรต่อมิอะไรเยอะแยะมากมายไม่ต้องกังวลด้วยนะคะแล้วก็ขอคำแนะนำอีกนิดหนึ่งสำหรับคนที่ความเข้มข้นของเลือดน้อยอย่างดิฉันเนี่ย
ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ครับ ครับผมครับครับ ครับ ครับ ครับ
มีปัญหาตัวนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยบริจาคโลหิตมาตลอดแล้วพอมาช่วงหลังเขาไม่รับ
ครับครับผม ครับ
เขาบอกว่าความเข้มข้นของเลือดน้อยมากต้องให้มากินยาบำรุงให้ยาบำรุงเลือดมา 2 ตัวนะคะ
ครับครับ ใช่ใช่ครับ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 
เม็ดเหลืองกับเม็ดแดง
ครับ
กินมา3เดือนมันก็ไม่ค่อยดีขึ้นเลยอะมันต้องทำยังไงถึง
ครับ คือจริงๆวัสดุ ดิบ วัสดุดิบที่ใช้ในการสร้างเลือดคือธาตุเหล็ก
ค่ะ
ธาตุเหล็กซึ่งมีในอาหารธรรมชาติ ทีนี้เราถ้าเราทานอาหารครบถ้วนตามหมู่ตามที่เด็กๆก็สอนนะครับกินอาหารครบ5หมู่
ค่ะ
ร่างกายเรา สมบูรณ์ระบบการทำงานของเราสมบูรณ์เราสามารถเก็บธาตุเหล็กในธรรมชาติมาสร้างเม็ดเลือดได้แต่คนที่บริจาคโลหิตเขาจะเสียโลหิตจำนวนมากเขาจะสูญเสียธาตุเหล็กไปเป็นจำนวนมากทีนี้เขาจำเป็นต้องได้รับการเสริมธาตุเหล็กเข้าไปโดยทันท่วงทีเราก็จะให้ธาตุเหล็กเสริมเข้าไปซึ่งจะเป็นยาบางครั้งก็เป็นสีเหลืองสีแดงอะไรที่เขาเข้าใจกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันส่วนประกอบใหญ่ๆก็คือเป็นธาตุเหล็ก
เป็นธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็กตัวนี้พอเข้าไปร่างกายปุ๊บถ้าร่างกายเรามีความสามารถในการดูดซึมได้เราก็สามารถดึงไปสร้างเม็ดโลหิตได้เลยก็ทำให้เราลดภาวะการเป็นโลหิตจางก็เรียกว่าอย่างที่เลือดเราไปเจาะแล้วไม่ผ่านความเข้มไม่ผ่านโอกาสที่เราจะเสี่ยงว่าเป็นโลหิตจางได้โดยเฉพาะสุภาพสตรีเขาจะเสีย
อืม ค่ะ ค่ะความเข้มไม่ผ่าน เลือดจากรอบเดือนอืม
เลือดไปจากรอบเดือนครับอย่างนี้เขาก็สูญเสียธาตุเหล็กไปจากการเลือดที่ออกสู่ร่างกายถ้าเกิดเขาบริจาคโลหิตจากที่เขาทำการวิจัยมาประมาณสัก5
ค่ะ
ครั้งแล้วก็ไม่ทานธาตุเหล็กเสริมนี่เขาจะบริจาคเลือดไม่ได้ตลอดไปครับ
ค่ะ โอ้ถ้างั้น
ใช่ครับ
ในการที่ดิฉันไปบริจาคโลหิตแล้วดิฉันโยนยาบำรุงเลือดที่เขาให้ทิ้งเนี่ย
ครับ ใช่ครับครับนี่ใช่นี่คือสาย
มันก็มีผลทำให้
ใช่ครับ
เลือดดิฉันมีปัญหา
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า
ครับ
ยาที่เขาให้มาแล้วเรากินเข้าไปแล้วจะทำให้เราอ้วนนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ ครับผมครับ
นะคะเพราะ
จะไม่มีส่วนที่ทำให้อ้วนนะครับเพราะธาตุเหล็กมันไม่เกี่ยวส่วนที่เราทำให้อ้วนธาตุอาหารที่ทำให้อ้วนก็คือคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน2อย่างนะครับก็มาจากแป้งและน้ำตาลยาที่เขาให้ไปจะไม่มีแป้งและไม่มีน้ำตาลครับ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะดิฉันก็กินธาตุเหล็กที่เขาบอกว่าบำรุงนะผักใบเขียวพวกตับอะไรเงี้ยแต่มันไปสะสมส่วนอื่นหมดเลย
ครับ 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 <laughs> ครับครับ
<laughs> มันไม่ได้ช่วยให้เลือดดีขึ้นเลยเพราะฉะนั้นต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะเขาให้มาต้องทานให้หมด
ครับ ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะคะเพราะหลายคนมีน้องๆหลายคนไปบริจาคโลหิตแล้วไม่ทานเลย
ครับ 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 ครับ
นะคะเขาบอกว่าเขากลัวอ้วนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ ครับ ไม่เกี่ยวครับ
อืมค่ะ
ก็เราส่วนมากคนจะบริจาคโลหิตแล้วกลับมาทานอาหารเยอะไปเพื่อว่าทดแทนส่วนที่เสียไปก็เลยทำให้อ้วนหรือบางคนเตรียมตัวจะบริจาคโลหิตทานให้เยอะไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับจะเป็นปัญหาครับครับครับ
ทด <chuckles> ค่ะ อาค่ะ ค่ะค่ะทานให้ครบ5หมู่นะคะไม่ใช่หมู่1หมู่2หมู่3 หมู่4หมู่5นะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับครับ เนี่ย ครับ ครับ
นะคะก็เป็นอาหารที่เราจะต้องทานตามปกตินี่แหละมันก็ช่วยเราได้
ครับผมครับครับ
แล้วก็ถ้าไปบริจาคโลหิตก็อย่าทิ้งนะคะธาตุเหล็กที่คุณหมอให้มาเนี่ยก็ต้องทานให้หมดด้วยเอาละค่ะนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของทางธนาคารเลือดแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจนะคะคราวนี้กลับมาที่เรื่องของจักรยานกันบ้างดีกว่าคุณวีรศักดิ์มีหลายคนที่อาจจะเพิ่งมาจับจักรยานเห็นเขาปั่นกันเยอะมากเลยแล้วมันก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะมีเพื่อนไปไหนก็เฮกันไปมีคำแนะนำอะไรให้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นกับแวดวงของจักรยานบ้างไหมคะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ตอนแรกก็ต้องถามใจก่อนนะครับ
อาค่ะ
ตอนที่ผมปั่นใหม่ๆตอนแรกก็ตามเพื่อน
อาค่ะ
ทีนี้การเลือกใช้จักรยานเนี่ยบางครั้งเราก็ มีความจำเป็น ว่าเราต้องเลือกจักรยานให้เหมาะสมกับสไตล์ของเราว่าเราชอบแบบไหนชอบแบบ
ค่ะ อืม
adventure ชอบแบบท่องเที่ยวหรือชอบแบบแข่งขันอย่างเงี้ยจักรยานก็มีหลายประเภทแหละครับ
ค่ะ
มีหลายประเภททีนี้ ถ้าถามว่า การเตรียมตัวยังไงในการปั่นจักรยานหรือว่าคนที่เริ่มใหม่ๆในการ ปั่นจักรยานเนี่ยอย่างแรกที่ผมว่าต้องถามใจตัวเองก่อนว่าตัวเองนี่พร้อมที่จะปั่นระยะยาวไหมปั่นเพื่ออะไรปั่นตามกระแสไหม
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ปั่นออกกำลังกายปั่นเพื่อการแข่งขันหรือว่ายังไงกันแน่ถามตัวเองให้ชัดเจนก่อนแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการเลือกจักรยาน
ใช่ครับ ครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ที่ถูกต้องเหมาะสมซึ่งมันก็ราคาไม่ได้ถูกๆเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้ถือว่าถูกลงเยอะ <laughs> ถูกลงเยอะครับ
<chuckles> ถูกลงเยอะใช่ไหมดิฉันเคยเห็นราคาเป็นแสนอ่ะโอ้
<laughs> ครับครับเดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะครับ
<chuckles> อุปกรณ์ชุดอะไรมันก็ไม่ได้ถูกเลยแต่ว่าเนี่ยคนปั่นจักรยานนี่ปั่นด้วยใจรักจริงๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเคยเห็นทีมปั่นจักรยานของเราวันก่อนที่กาญจนบุรีไปเจอทีมปั่นจักรยานจากตรังที่เชียงใหม่เราก็เจอทีมปั่นจักรยานก็ไปร่วมกับเขาตลอดเลยในส่วนของชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังเราไปร่วมกับต่างจังหวัดบ่อยไหมคะ
ตอนนี้เราเพิ่มเริ่มก่อตั้งทีนี้แต่ในกลุ่มที่เรามารวมตัวกันก็ปั่นโดยปกติอยู่แล้วบางคนก็ไปปั่นดอยอินทนนท์
อาค่ะ ค่ะ อา
ในท
นั่นสิ
ริปประจำปีของเขาต่างจังหวัด
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไปร่วมทริปกับต่างจังหวัดอยู่บ่อยแล้วครับ
อืมก็เหมือนกับต่างจังหวัดที่เวลาเราจัดกิจกรรมเขาก็มาร่วมกับเรานะคะทีนี้เอาละค่ะหลายคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการใช้เส้นทางนะคะเรามุมมองในมุมของคนที่ใช้รถใช้ถนนทั่วๆไปกันมาแล้วคราวนี้มามองในมุมของจักรยานกันบ้างจักรยานอยากได้น้ำใจจากผู้ใช้รถใช้ถนนยังไงเชิญค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
<chuckles>
ครับ ใช่พูดมันก็ คือต้องสร้างวินัยก่อนนะครับสร้างวินัยกับตัวเองก่อนว่า
อาค่ะ
อย่างน้อยจักรยานในก่อนที่จะปั่นก็ต้องดูเส้นทางที่เราจะปั่น
ค่ะ
ทีนี้ก็เหมือนมันใช้รถอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูว่าการแบ่งปันในการใช้พื้นที่ของผิวถนนเนี่ย
อืม ค่ะ
คือบ้านเรามันยัง
ไม่เหมือนต่างประเทศเนาะ
ใช่ครับยังไม่มีพื้นที่ให้เราใช้ทีนี้ เส้นทางจักรยานเราก็เพิ่งเริ่มของเทศบาลนครตรังได้เงินสนับสนุนจากท่องเที่ยวและกีฬามา
ค่ะ
ก็จัดในเทศบาลนี่ปัญหาว่า มันเป็นพื้นที่จอดรถเดิมของชาวบ้านอยู่แล้ว ทีนี้ตรงนี้มันก็เป็นปัญหาทีนี้ส่วนใหญ่ก็ทางเทศบาลก็พยายามนะครับที่ได้คุยกับรองเกรียงศักดิ์อยู่ว่าเขาก็พยายามที่จะสร้าง ไอ้ไบเลนในสวนแปะช้อยในเขา
เขาไปช้อย
เขาไปช้อยเนี่ย ว่าต่อไปก็จะเริ่มปั่นจักรยานในนั้นได้ก็แบ่งโซนแล้วว่าผู้วิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกาย
อืมค่ะ
ทีนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วนักปั่นก็จะออกต่างอำเภอหรือว่าในพื้นที่ตำบลที่เป็นที่เที่ยวไปด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
บางที่เขาก็อยากจะไปปั่นไปด้วยเที่ยวไปด้วยอย่างเงี้ย่
ใช
มากกว่าที่จะมาปั่นในเส้นทางที่เขากำหนดให้เนื่องจากว่าในเขตเมืองเราก็รู้ว่า
ค่ะ
รถลามันเยอะ
รถมันเยอะอืม
ครับแล้วก็อันตรายส่วนหนึ่งทีนี้ก็อยากจะฝาก ให้กับผู้ใช้รถยนต์ต่างๆว่าเรามาใช้พื้นที่ร่วมกันเนี่ยเราก็ต้องแบ่งปันกันนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการใช้จักรยานของกลุ่มที่ปั่นจักรยานก็พยายามใช้สัญญาณมือให้รู้กันว่า
อืม
ตรงนี้เป็นแยกนะตรงนี้เรามีรถมีหลุมมีบ่ออะไรมีสิ่งกีดขวางอะไรเนี่ยก็ผู้ที่ปั่นจักรยานเป็นกลุ่มเขาก็จะรู้ว่า
ค่ะ ก็จะรู้กันเนาะ
เขาจะรู้กันครับว่าคนข้างหน้านี่ก็ส่งสัญญาณคนข้างหลังบางทีก็มีการตะโกนบอกว่ามีหลุมมีอะไรบางทีก็ใช้สัญญาณมือครับ
เหมือนเวลา อืม ใช่ ค่ะ อืมอย่างเวลาจัดกิจกรรมก็มี Marshal คอยดูแลกำกับเส้นทางกันอยู่ตลอด
ใช่ใช่ครับ ครับส่วนใหญ่มาเชลก็จะเป็นกิจกรรมหลักๆใหญ่ๆ
ตรงนี้ หลักๆใหญ่ๆ
ครับแต่ถ้าเป็นปั่นเป็นกลุ่ม5คน10คนเราก็ดูแลกันเองกัน
เราก็ดูแลกันเองนะคะเอาละค่ะสุดท้ายให้ทางคุณวีรศักดิ์นะคะพูดถึงกิจกรรมปั่นแบ่งปันโลหิตช่วยชีวิตคนตรังแล้วก็เชิญชวนคนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเชิญค่ะ
ครับผม ครับก็กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นการ มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับก็อยากเชิญชวน นักปั่นและก็ผู้ที่สนใจซึ่งไม่ใช่นักปั่นแต่ก็อยากจะร่วม บริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลตรังซึ่งก็มาช่วยชีวิตของคนตรังหรือว่าคนในพื้นที่จังหวัดใกล้ใกล้เคียงเนี่ยนะฮะก็อยากจะเชิญชวนว่าในวันที่ 25 ตุลาคมนี้นะครับยังไงก็ เชิญชวนมาปั่นหรือว่าจะไม่สะดวกในการปั่นก็ให้ไปร่วมบริจาคโลหิตที่โรงพยาบาลตรังได้เลยครับ
ค่ะนะคะ 0846279939 นะคะ 0846279939 อีกเบอร์ของโกติกนะคะ 0954141103 สะดวกเบอร์ไหนลองโทรสอบถามได้หรือเข้าไปที่หน้า Facebook ของชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังกันได้นะคะ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่คุณบุญจริงค่ะ เรื่องของความต้องการโลหิตสำรองของเราเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่จะไปร่วมกิจกรรม แล้วถ้าเกิดว่าเขาสามารถรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาจะประสานให้เราออกไปรับบริจาคโลหิตนอกสถานที่ได้อย่างไรเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ธนาคารเลือดโรงพยาบาลตรัง ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าเลือดที่บริจาคมาจะใช้ที่โรงพยาบาลตรังทั้งหมดมันไม่ใช่นะครับธนาคารเลือดโรงพยาบาลตรังนี่คือเป็น หน่วยรวบรวมโลหิตมาไว้ที่โรงพยาบาลตรังแล้วโรงพยาบาลอำเภอทั้งหมด10แห่งในจังหวัดตรังและโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลใกล้เคียงที่เขาขาดแคลนโลหิตสามารถที่จะไปขอโลหิตได้
ค่ะ
ครับทีนี้การรับบริจาคโลหิตเราจะมี2ส่วนคือส่วนที่1คือในสถานที่คือที่โรงพยาบาลตรังอย่างที่เรียนไปแล้ว
ค่ะ
และก็อย่างที่2คือออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเราจะประสานกับสภา เหล่ากาชาดจังหวัดตรังนะครับก็ มีผู้บริจาคโลหิตไม่น้อยกว่า50ท่านเรายินดีไปรับบริจาคโลหิตที่ท่าน
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ ก็50ท่านขึ้นไปเราก็คิดว่าอย่างน้อยๆก็30ยูนิตเราได้
น่าจะได้อยู่แล้วค่ะ
น่าจะได้ซึ่งจะ30โลหิตนี่30ยูนิตนี่คือ เท่ากับปริมาณการใช้โลหิตใน1วันของโรงพยาบาลตรังครับ
ค่ะนะคะ
ครับ
ก็โหวันหนึ่ง30ยูนิต
ครับอย่างน้อย30ยูนิตครับ
ไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจลองติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้นะคะจะเป็นที่เหล่ากาชาดจังหวัดตรังหรือว่าที่ธนาคารเลือดเปิดถึง
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
2 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ทุกวันครับครับครับ
เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อก็เป็นเบอร์ของผมก็คือ 0846279939 ครับ
ค่ะ
พอดีผม ทำงานอยู่ในวงการจักรยานด้วยครับเป็นกรรมการของชมรมต่างๆ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้ประสานกับชมรมจักรยานเทศบาลนครตรังครับครับ
อืม ค่ะนะคะซึ่งในเดือนตุลาคมนี้นะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดตรังแล้วก็ธนาคารเลือดเองก็มีแผนที่จะออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่
ครับ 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 ครับ
อย่างเมื่อวานนี้ที่สภาอุตสาหกรรมไหมคะ
ครับวันนี้ที่ตำรวจ
วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังแล้ววันที่ 11
ครับ ครับ วันที่ 11 ที่วังวิเศษครับ
วังวิเศษศาลาประชาคม
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งโปรแกรมในการออกบริจาคโลหิตนะคะประจำเดือนตุลาคมเราได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วผ่านหน้า Facebook ของสวทตรังยังไงก็ติดตามกันได้
ครับขอบคุณมากครับครับ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่ให้เกียรติกับทางสวทตรังแล้วก็รายการเวทีคนตรังของเราขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะเจอกันใหม่วันจันทร์หลังข่าว 9 นาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ในเวลา 9:10 น.ถึง 11 น.ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สวท.ตรังฟัง